จ้าวเหวยเปิดใจไม่เกี่ยวข้องกลุ่มทุนจีนสีเทา จ้าวเหวยประธานเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเปิดใจไม่เคยรู้จักกลุ่มธุรกิจจีนสีเทาในประเทศไทยถามกลับชูวิทย์เป็นใคร จ้าวเหวยประธานเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวจากกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ที่ออกมากล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังกลุ่มทุนจีนสีเทาในประเทศไทย จ้าวเหวยได้ปฏิเสธและถามกลับว่าชูวิทย์เป็นใครไม่เคยรู้จักไม่เคยสนิทสนมและไม่เคยพบปะทำไมถึงมากล่าวพาดพิงมีใครอยู่เบื้องหลังหรือไม่ โดยตนเป็นนักธุรกิจชาวจีนคนหนึ่งที่เข้ามาพัฒนาพื้นที่ให้มีความเจริญและมั่งคั่งไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาอ้างชื่อไปเกี่ยวกับกลุ่มทุนจีนสีเทาตามที่เป็นข่าวในประเทศไทย และพยายามเชื่อมโยงให้เกี่ยวข้องกับห้าเสือมังกร โดยอ้างว่ามาเกี่ยวข้องกับตนนั้นแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะนักลงทุนจีนมีทั่วโลก หากจะกล่าวอ้างกันต้องมีหลักฐานมาพิสูจน์ ทุกวันนี้เขตเศรษฐกิจพิเศษไม่ใช่ดินแดนสนธยาตามที่ใครเข้าใจ แต่มีความปลอดภัยพร้อมต้อนรับทุกคนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวอยากให้เข้ามาท่องเที่ยวมีความปลอดภัยและยังได้สัมผัสทั้งแหล่งท่องเที่ยวชิมอาหารและวิถีชีวิตของคนจีนและคนลาว สำหรับกรณีที่สหรัฐอเมริกาขึ้นแบ็คลิสต์ นั้นไม่ได้ให้ความสนใจและมองว่ามันไม่ยุติธรรม ซึ่งเขตเศรษฐกิจสามเหลี่ยมทองคำในวันนี้คือพื้นที่สีขาว มีความปลอดภัยและเป็นแหล่งลงทุนที่ในอนาคตจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกที่ใครๆก็ไม่ควรมองข้ามอีกต่อไป จ้าวเหวยกล่าวว่าตั้งแต่ที่เข้ามาพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมื่อปี 2550 มักจะถูกคนภายนอกมองว่าเป็นพื้นที่สีเทาแหล่งค้ายาเสพติดแหล่งฟอกเงินและแหล่งอาชญากรรมต่างๆเพราะมีบ่อนคาสิโนคิงส์โรมันตั้งอยู่ด้วย แต่หากได้เข้ามาสัมผัสแล้วจะเห็นว่าบ่อนคาสิโนคือส่วนหนึ่งของการลงทุนเท่านั้น ปัจจุบันได้มีกลุ่มทุนสิงคโปร์ เข้ามาเช่าเพื่อบริหารในระยะยาวเปลี่ยนชื่อมาเป็นอาลูซีคาสิโน